สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ เงินหายในเหตุเพลิงไหม้นะครับ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าเหตุเกิดที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ มีการเหมือนรับแจ้งเหตุว่าเกิดไฟไหม้ใน เขตบ้านพักกรมชลประทานนะครับ แล้วก็เนี้ยทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ไปถึงที่เกิดเหตุไม่เกิน 10 นาทีนะครับ ไปถึงแล้ว แล้วก็บ้านก็จะเป็นเหมือนแบบ บ้าน2ชั้นเป็นไม้ติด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 กันนะครับกึ่งไม้กึ่งปูนประมาณนั้นนะครับ แล้วก็พอเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยก็คือเหมือนกับเจอว่ามีชาวบ้านนะช่วยกันดับเหมือนพังประตูเข้าไปแล้วก็แบบช่วยกันดับไฟอยู่แล้ว เจ้าหน้าที่ก็ไปถึงบอกว่าฉีดน้ำไม่ถึง10วิก็ดับแล้ว ก็คือเหมือนกับห้องมันเป็นห้องแคบๆนะครับ แล้วก็จุดต้นเพลิงนะก็เป็นเหมือนแบบมุมห้องนิดๆตรงใกล้ๆหัวเตียงนะครับ ตรงเตียงประมาณนั้นนะครับ ก็ประมาณนั้นเหตุการณ์ก็คือจริงๆมีแค่นี้เลยนะครับ แต่ปรากฏว่าทาง เจ้าของบ้านนะครับ ชื่อคุณนิติยากับนิติกรประมาณนี้นะครับ ก็คือเหมือนกับ2คนน่ะบอกว่าเงินสดจำนวน 500,000 บาทหายไปจากในห้องนะครับ ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวเกิดเหตุการณ์แบบ ลำบากใจว่าแบบเอ้า แล้วทางเจ้าหน้าที่ก็ลำบากใจนะครับแล้วผมว่าชาวบ้านที่มาช่วยก็คงลำบากใจเหมือนกันว่าอ้าวก็มาช่วยดับไฟแล้วกลายเป็นว่าเรื่องเงินหาย แล้วก็เลยกลายเป็นว่าตอนแรกนักข่าวก็จะมาทำข่าวไฟไหม้ธรรมดา แต่พอกดมันมีเรื่องเงินหายเข้ามาก็เลยกลายเป็นว่า มันเลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นที่มาของการมาออกรายการในวันนี้นะครับ แล้วก็ มันก็จะมีการเปิด ตัวสถานที่เกิดเหตุนะครับคำสัมภาษณ์นู่นนี่ แล้วก็มีเปิดภาพวงจรปิด ก็แบบว่าเหมือน ทางนักข่าวบอกนะครับ ว่าเจ้าตัวบอกเนี่ยออกไปเดินห้างประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็เพื่อนบ้านโทรแจ้งก็เลยรีบเข้ามา แต่มันก็จะมีความแปลกที่ว่าภาพกล้องวงจรปิด เหมือนกับมันจับภาพตอนที่ ตัวสองสามีภรรยาคู่นี้นะครับ ออกจากบ้านไปแล้ว แล้วก็กลับเข้ามาใหม่ ซึ่งไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ประมาณนั้น ก็ ใช้คำว่า แล้วมันมีที่พีคกว่านั้นคือตอนแรกบอกว่าที่ทำข่าวไปคือ เงินหายเงินสด 500,000 บาทหายใช่ไหมครับ แต่ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นไปแจ้งกับตำรวจนะครับ ว่าเงินหายทั้งหมด 10 ล้าน คราวนี้จาก 500,000 กลายเป็น 10 ล้านใน 1 วันนะครับ โอเค แล้วคราวนี้ทางตำรวจก็มีโฟนอินเข้ามานะครับ ก็เหมือนเล่าให้ฟังว่า เหมือนกับหน้าที่ของตำรวจก็คือรับแจ้งความตามที่ ประชาชนมาแจ้งประมาณนั้น แต่คราวนี้ก็เลยต้องมีการออกไปแบบเหมือนหาข้อมูลไปสืบอะไรเงี้ย แล้วก็ไปดูสถานที่เกิดเหตุอะไรว่ากันไป ปรากฏว่า ไปเจอเงินสด 6,500,000 บาทในรถปาเจโร่ของทั้งคู่นะครับ ซึ่ง จะมีกระเป๋า ซึ่งในกระเป๋ามันมีประมาณ 5.5 ล้าน ส่วนอีกที่เหลือน่ะจะอยู่ในแบบเหมือนซองเอกสารซองสีน้ำตาลนะครับ อีกประมาณล้านหนึ่งเบ็ดเสร็จก็คือ 6.5 ล้าน ซึ่งทั้งคู่ก็ไม่ได้บอกว่า ไอ้ 6.5 ล้านเนี่ยรวมกับ10 ล้านที่หายไปหรือเปล่านะครับแล้วก็ มันก็ทุกคนก็จะสงสัยว่าอ้าวทำไมถึงมีเงินเยอะขนาดนี้ทางเจ้าตัวก็คือเหมือนกับที่เป็นคลิปสัมภาษณ์นะครับตอนที่แบบในที่เกิดเหตุก็จะบอกว่าไม่ใช่เงินของตัวเองเป็นเงินของเจ้านายแล้วเหมือนกับว่า ใครถ้าใครเอาไปก็มาคืนแล้วอยากได้เท่าไหร่ก็บอกแล้วเงี้ยหายไปอย่างเงี้ยจะทำยังไงกุ้มใจมากจะฆ่าตัวจะคอตตอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ บอกว่าไม่ใช่เงินของตัวเองก็เหมือนกับมันก็จะมีข้อมูลบอกว่า มี เจ้านายให้แบบว่าไปกดเงินสดให้นะครับแล้วก็จะให้ค่ากดเงินสดเนี่ยครั้งละถ้าต่อหนึ่งธุรกรรมประมาณ 10,000 บาทนะครับแล้วก็มันก็มีข้อมูลเพิ่มเติมว่าปรากฏว่านอกจากคุณนิติกรนิตยาเนี่ยปรากฏว่าทางพ่อทางแม่แล้วก็น้องสาวก็ทำด้วยนะครับเบ็ดเสร็จก็คือ มีบัญชีทั้งหมด5บัญชีในการทำธุรกรรมแบบนี้นะครับแล้วก็มันก็จะมีการเปิดคลิปมีผู้หญิงมานั่งร้องไห้นะครับซึ่งหน้าตาคล้ายๆคุณนิตยาตอนแรกทุกคนก็พี่หนุ่มก็นึกว่าเป็นพี่น้องกันนะครับปรากฏว่าไม่ใช่คือเขาบอกคนนี้คือเจ้านายชื่อเดีย เนี่ยแล้วเจ้านายก็ชื่อเดียก็มานั่งร้องไห้แบบร้องไห้ใหญ่มากใหญ่เหมือนกับ ยิ่งกว่าใช้คำว่ายิ่งกว่า เจ้าของบ้านไฟไหม้ ยังไม่ร้องขนาดนี้ประมาณนั้นนะครับคือทางกู้ภัยหรือทางนักข่าวก็จะเล่าว่า ตอนแรกเข้าใจว่าร้องไห้เพราะคิดว่าจะมีหมาในบ้าน4ตัวนึกว่าหมาตายปรากฏ ทางกู้ภัยก็บอกอ๋อช่วยออกมาได้หมดไม่ได้ตายแล้วก็ตอนแรกก็นึกว่าพี่น้องปรากฏว่าไม่ใช่บอกเป็นเจ้านายนะครับแต่ทางเนี้ยทางคนชื่อเดียก็จะบอกว่าก็ไม่ใช่เงินเธอเหมือนกันจะเป็นเงินของคนชื่อเฟิร์สก็เลยเหมือนมีตัวละครลับโผล่มาอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ พี่ในรายการอ่ะผมว่า ทุกคนแล้วก็ผู้ชมทางบ้านคิดเหมือนกันคือมันมีความแปลกหลายๆแปลกที่หลังจากทุกๆเหตุการณ์ที่เล่าไปนะครับพี่หนุ่มก็ขยี้จ้างว่าแบบว่า <laughs> มันแปลกเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับ มีอาจารย์โต้งมาด้วยครับอาจารย์โต้งที่เป็นนักอาชญาวิทยาแกก็บอกว่า แกดูภาพแป๊บเดียวแกก็เห็นนะครับแล้วก็บอกเนี่ย ถ้าไฟไหม้เกิดจากปลั๊กสามตาตัวปลั๊กมันต้องละลายติดกับตัวเหมือนติดกับตัวเตียงไปแล้วอะไรเงี้ยถ้าตรงนั้นมันเป็นต้นเพลิงนะครับประมาณนั้นแต่เนี้ยสภาพยังอยู่ในสภาพดีไม่ละลายประมาณนั้นแล้วก็นั่นแหละก็เลยคือแกแล้วมันมีประโยคเด็ดคือว่า อะไรนะ ครั้งเนี้ย ไม่ใช่แค่ไฟไหม้อย่างเดียวนะอย่างอื่นมันจะไหม้ไปด้วย <laughs> เพราะว่าจะมีคนเดือดร้อนจากเรื่องนี้เยอะมากอะไรเนี่ยครับประมาณนั้นก็ขำๆกันไปนะครับผมก็เห็นด้วยนะ แล้วก็ทางรองแต้มก็บอกว่าอันเนี้ย มันก็ผิดแน่ๆแล้วเรื่องแบบว่าบัญชีม้าเพราะว่าคุณไปแบบรับเงินเข้ารับเงินออกโดยที่แบบ มีค่าจ้างหรืออะไรประมาณนี้โดยที่ยังไม่มีการสืบนะครับว่าแบบต้นทางมายังไงประมาณนั้นนะครับแล้วก็ ทาง พี่หนุ่มก็บอกมันเป็นไปได้ไหมที่เจ้าของเงินเขาแบบอาจจะล้มละลายเลยแบบไม่สามารถเปิดบัญชีได้อะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับแล้วก็ <laughs> ก็เหมือนพยายามก็เหมือนแกก็เปิดโอกาสนะครับว่าให้แบบว่าทั้งนิตยานิติกรคุณเดียคุณเฟิร์สอะไรเงี้ยให้โทรเข้ามาแต่ก็ไม่มีใครโทรเข้ามานะครับประมาณนั้นแล้วก็ พี่หนุ่มก็ทิ้งท้ายไว้ว่าประมาณว่า สิ่งที่จะต้องตรวจสอบเพิ่มเติมนะไม่ใช่แค่ตำรวจนะครับคือทางกรมชลด้วยเพราะเนี้ยมันคือบ้านพักของพนักงานบ้านพักของข้าราชของกรมชลน่ะแต่ครั้นี้ยมันพนักงาน5คนผมไม่แน่ใจว่าคุณนิตยาด้วยหรือใครสักคนเนี่ยแต่ตัวพ่อแม่พี่น้องเนี่ยคือเหมือนมีชื่อทำงานอยู่ในกรมชล และทางพี่หนุ่มบอกว่าเนี่ย มีชื่อพนักงาน ที่มีเรื่องเกี่ยวกับการแบบเป็นบัญชีม้าอย่างเงี้ยทางกรมชลก็ต้องเอาออกมาแบบ ตรวจสอบแล้วก็เคลียร์ใช้คำว่าเคลียร์ข้อคาใจของทางประชาชนด้วยนะครับว่าแบบ ทำไมถึงแบบ มีเรื่องแบบนี้เพราะไม่งั้นคนก็จะมองว่าเอ๊ะที่เรียกนายนายเนี่ยคือเกี่ยวข้องกับคนในหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับก็ เดี๋ยวเรื่องนี้ก็ มาดูกันต่อนะครับว่าจะไปถึงไหนนะครับประมาณนั้นก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ